สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเรา Pit Babe The Series Yeah
Pit Babe The Series
ฮาร์ด
ใกล้จะแล้วนะครับ fitting อ๋อ
ใกล้จะ fitting แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใกล้จะ fitting ก็ผมว่าพวกเราตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็เตรียมงานกันมานานครับ รอคอยที่เราทุกคนจะได้ fitting ใกล้จะเริ่มเปิดกองกันแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องดูแล้วว่าว่าใครรับบทเป็นอะไรยังไง
เอาจริงๆก็อยากให้ติดตามครับ รายการ Boy Journey ภารกิจพิชิตใจครับ
อี พี สิบหก
อี พี สิบหก
ใช่ อี พี สุดท้ายครับ
ใช่ใกล้ครับ ใกล้แล้วครับ อีกประมาณอีกอีกสองอาทิตย์ครับ
อีกสองอาทิตย์สองอาทิตย์
ก็จะได้แบบรู้กันแล้วว่าใครจะรับบทอะไรครับ
การเตรียมตัวของเราแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
การเตรียมตัวครับโอ้ก็มีหลายคนที่เป็นฟิตออกกำลังกาย นี่กาฟิลเลย
ออกกำลังกายนี่นี่นี่นักกีฬา
ออกกำลังกาย
ของผมนี่จะเป็นการเตรียมตัวในแบบ train เรื่องหุ่น แล้วก็เรื่องแบบการขับรถหรือว่า
อ่า
อ่ะตอนนี้บอกได้ป่าวว่ามีบท บอกได้ป่าวว่าบทออกไปแล้ว
บอกแล้วแต่ว่าให้ติดตามในรายการ
เอาว่าติดตามติดตามแล้วกันติดตามแล้วกันมันเป็นภาพรวมเป็นภาพรวม
อีกแค่สองอาทิตย์สองอาทิตย์
ขอโทษขอโทษ โอเคไม่ไม่บอกจริงหรือเปล่า
ครับผม
สอง อีพี
อ๋อ
ที่เหลือ
สอง อี พี ที่เหลือ
ก็ใกล้จะจบแล้วครับ ใกล้จะจบรายการ Boy Journey ภารกิจชีวิตใจแล้ว อี พี สุดท้ายแล้ว ก็อยากบอกว่าให้ทุกคนติดตามเพราะว่า อี พี สุดท้ายเนี่ยบอกทุกอย่าง เก็บทุกทุกที่คนสงสัยไว้เนี่ยคือแบบบอกทุกอย่างเลยครับ ยังไงก็อยากให้ติดตาม
แล้ว แล้วแล้วมีแบบแขกรับเชิญสองท่าน
อุ้ย
เรียกได้ว่ามี
เออเออ
อุ้ยบอกอุ้ยบอกไม่ได้
ไม่ได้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  รอติดตามครับ ให้รอติดตามนี่ spoil เล็กๆครับ
คนพิเศษสองคนนี้
เฮ้ยมีหมอมีคนเข้ามาใหม่นะครับ
เอามี
อ่าฮะ
อ๋อ
ถ้าจริงๆอ่า
ใช่เลย
เพื่อนเพื่อนบอกว่าไงบ้าง ยังไม่ได้ออก
ยังไม่ได้พูดยังไม่พูด
ไม่พูดอะไรไม่พูดอะไร
เอาจริงจริงๆแสบทุกคน แต่แต่ผมอาจจะแสบสุดด้วยด้วยฝีปากอาจจะอาจจะอาจจะพูดเองเนี่ยปากแจ๋วเออปากแจ๋วปากแจ๋วปากแจ๋วสุด
เออ อืม
คู่แข่งเหรอต้องต้องฝั่งนู้น
โอ๊ยโอ๊ย
คู่แข่งไมเคิลคุณไมเคิลคนนี้ก็ปากจัดเหมือนกันนะครับฝีไม้อะไรเออเพื่อนรักเพื่อนร้ายนะครับ จริงๆจริงๆมันก็ง่ายแต่มีความยากอยู่ตรงที่ว่าทุกคนก็จะพูดตีกัน ต่างคนต่างพูดแบบ โอ้ยบัฟกันเก่งเก่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ง่ายครับง่ายสำหรับเราง่าย
ง่ายครับ
ทีมงานก็อาจจะปวดหัวหน่อย
น้องเล็กอ๋อน้องเล็ก
อ่ะ
ครับผมอุ๊ยพี่ทุกคนใจดีน่ารักครับเออ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย
ฟังอยู่ฟัง
เนี่ย
มีมีมีคนหยิกข้างหลังอยู่ตอนนี้
อยู่
<laughs> ก็พี่ๆเอ่อดูแลผมเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ช่วยแนะนำต่างๆ ถือว่าเป็นพี่ที่น่ารักทุกคน
ครับ อ่า พี่ปิงมีอะไร วางไม้แบต
ก็ปรับตัวครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าค่อยๆอยู่สบายขึ้นครับ เพื่อนๆแต่ละคนก็น่ารัก น้องๆก็น่ารักกับผม ก็รู้สึกว่าพร้อมแล้วที่จะเปิดกล้องแล้วก็ทำงานพร้อมกัน ก็อาจจะต้องแบบว่ามีการแบบว่าฟิต ออกกำลังกายมากขึ้น เพื่อแบบว่าร้องเพลงด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมีร้องเพลงแล้วก็มีเต้นครับ ก็เลยแบบว่าจะต้องแบบว่า maintain healthy
ครับผมแล้วก็เอ่อมีการเรียน acting ครับ เรียนการเรียน acting การฝึกการพูดครับ แล้วก็ทุกคนจะแบบเข้าคลาสเวิร์กช็อปกันเร็วๆนี้ครับ มีครับ มีใครไหนที่อยู่บ้านใกล้กันก็มีการชวนชวนไปออกกันด้วยกันครับ ใช่ พี่ใหญ่เขาบอก
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
ครับผม
ความพร้อม
ความพร้อมเอ่อ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เนี่ย อ่าความพร้อมก็อย่างพวกเราก็อย่างที่บอกไปครับ ได้มีการเริ่มเรียนอ่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการเวิร์กช็อป ของแต่ละคนครับผม ซึ่งพวกเราก็เตรียมความพร้อมกันอย่างแบบ เอาจริงว่าเต็มที่กันทุกคนครับผม ในรายการอย่างเดียวเลย ตอนนี้อีกสองอาทิตย์เท่านั้นเองอยากให้ทุกคนติดตามครับ อ่าพี่ใหญ่อีกคนแล้วกันครับ
เฮ้ยเลย โอเคครับ หลังจากที่ spoil กันไปเยอะนะครับ ก็เอ่อฝากติดตามแล้วกันนะครับ Boys Journey นะครับ ภารกิจพิชิตใจนะครับ ทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ทาง YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง ครับ แต่ว่าถ้าอยากติดตามพวกเราทั้ง สิบสอง คนนะครับ ก็ติดตามได้ที่ PIT BABE The Series ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ